ผักกูด ผักพื้นบ้านต้านอนุมูลอิสระ หลายคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าผักกูดเป็นพืชผักชนิดหนึ่ง แต่ความจริงแล้ว ผักกูดจัดเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่มีลำต้นเป็นเง่าตั้งตรง ลักษณะเด่นคือใบอ่อนที่ม้วนงอคล้ายหอยทาก ซึ่งเป็นส่วนที่เรานำมารับประทานกันทั่วไป ใบของผักกูดเมื่อยังอ่อนจะประกอบแบบขนนกชั้นเดียว แต่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะเป็นใบประกอบแบบสองชั้นผักกูดมีหลายสายพันธุ์ โดยแต่ละชนิดจะมีรสชาติแตกต่างกันออกไป บางชนิดมีรสขม บางชนิดมีขนปกคลุม แต่โดยทั่วไปแล้ว ส่วนใหญ่สามารถนำมารับประทานได้ นอกจากรสชาติที่หลากหลายแล้ว ผักกูดยังมีสรรพคุณทางยาที่แตกต่างกันไป ตามแต่ละสายพันธุ์อีกด้วย คุณค่าทางโภชนาการของผักกูด ผักกูด หนึ่งร้อย กรัม อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารที่น่าสนใจ โดยให้พลังงาน สิบเก้า กิโลแคลอรี่ พร้อมเส้นใยอาหาร หนึ่งจุดสี่ กรัม ที่ช่วยในการขับถ่าย นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญ เช่น แคลเซียม ห้า มิลลิกรัม ที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน เหล็ก สามสิบหกจุดสาม มิลลิกรัม ที่ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง และฟอสฟอรัส สามสิบห้า มิลลิกรัม ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงยิ่งไปกว่านั้น ผักกูดยังเป็นแหล่งของวิตามินที่หลากหลาย อาทิ วิตามิน เอ ซึ่งจำเป็นต่อสายตาและผิวพรรณ วิตามิน บี หนึ่ง ที่ช่วยในการเผาผลาญอาหาร วิตามิน บี สอง ที่ช่วยบำรุงสายตา และวิตามิน บี สาม ที่ช่วยในการทำงานของระบบประสาท สรรพคุณของผักกูด ผักกูดเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมาย ช่วยบำรุงร่างกายและรักษาโรคได้หลายชนิด โดยเฉพาะส่วนของใบที่นำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ดังนี้ เสริมสร้างสุขภาพโดยรวม ผักกูดช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง เพิ่มภูมิคุ้มกันและต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ บำรุงโลหิต ผักกูดอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยป้องกันและรักษาโรคโลหิตจาง การรับประทานผักกูดร่วมกันกับเนื้อสัตว์ จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้น บำรุงสายตา ผักกูดมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ที่มีความสำคัญต่อการมองเห็น ควบคุมระดับไขมันในเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ควบคุมความดันโลหิต ช่วยลดความดันโลหิตสูง ระบบขับถ่ายที่ดี ผักกูดมีใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ลดการอักเสบ ช่วยบรรเทาอาการอักเสบในร่างกาย ดับร้อน ช่วยลดไข้และดับร้อนในร่างกาย บำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวพรรณสดใสและเปล่งปลั่ง นอกจากนี้ผักกูดยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมาย เช่น ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยขับปัสสาวะ และช่วยแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ